น้องเอาแม่ลูกแม่ไปไหนลูก
พาแม่ไปปล่อยปูค่ะ
พาแม่มาปล่อยปู
วันอาทิตย์นะ
จ้าคุณคีบปูมาอย่างนี้นะคะ แล้วใช้กรรไกรนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ของที่สำคัญที่สุดคุณอย่าเอามือจับหรือว่าเอากรรไกรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเวลาน้องหนีบแล้วบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรงนะจ๊ะ
ครับ ครับ
เชิญได้เลยค่ะเอาน้องยันที่หนีบ
โอ้ยเท่านี้ โอ้ยโอ้ยปูหนีบปูหนีบโอ้ย
เดี๋ยวให้ลุงไปช่วยอีกทีนึงนะคะ อันนี้เอาเอาหนีหนีหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยแล้ว แม่เกิดวันที่เท่าไหร่
ฝั่งด้านในได้เลย
ถือลูกแม่ไปด้วย
ตามคุณลุงไปนะคะ
ไปถือลูกแม่ไปสิ
ถืออันเดียวพอ
ไม่ไม่กล้าตัดเนี่ยให้ลุงช่วยตัดได้นะจ๊ะ
เอามามันใหม่บ้างมันใหม่ตัด
หนูตัดเลยหนูตัดหนูตัดเลยตัดเฉยๆลูก
ตัด เฉยๆ เออตัด
ไปปู
ไปอันหนึ่งต่อ
ไปลงน้ำลงทะเล ลงทะเลแม่ปล่อยปูนะ ปล่อยปู
แม่บอกไปเลย
ไป
เราต้องคีบให้แน่นเหรอคะ
ถ้าเรากลัวนะเราอย่าใช้ใช้เท
พี่ตัวพี่ตัว เออเออ
นั่นแหละแค่นั้นเองลูก
โอ้
พอแล้ว
แม่บอกกระจอก
กระจอกบอกเก่งแม่บอก
เออ
แม่บอกกระจอกบอกเก่งไอ้โธ่แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเห็นปะพอดีปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันกัดมันกัดถึงปะล่ะเฮ้ย
นี่ number one หรือ number two number one หรือ number two เมื่อกี้เขา number one ไปแล้ว
เรื่องวันเรื่องอะไร
ลูกหลัก
เรื่องอ๋อไม่ของข้าเรื่องวันเรื่องการปล่อยปูข้าปล่อยปูไปแปดแปดสิบหกตัวเมื่อกี้
ล้อเหรอ
ไปจ่ายตังค์หน่อย
ไปเลี้ยงข้าว
เอาถ่ายสิ
หุ้ยตรงนี้เน็ตไม่ค่อยดีใช่ไหมใช่
ใครเอาเงินสดมา
โอ้โหหมุนยับเลย
สมุดใช่ไม่ค่อยดี
อ๋อสัญญาณ
พี่มินอาถ่ายหน่อย
โอเค
อ้าวจบจบกัน
จ่ายไม่ได้
จ่ายไม่ได้
พี่เขารอตังค์อยู่
เนี่ยดิ
ไม่เหมือนข้างนอก
ต้องเดิน.